วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีแต่คนที่ beauty beauty ทั้งนั้น เมื่อกี้ผมได้ลองกินคอลลาเจนของที่นี่ โอ้โห บอกเลยว่าตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยครับผม ตื่นมาปั๊บกินคอลลาเจนปั๊บสะบัดนิดหน่อยเป็นอย่างนี้เลยครับผม ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับผม อ่ะ ด้านบนครับด้านบนสวัสดีนะฮะ ชั้นสองสวัสดีครับ รู้จักผมหรือเปล่า ผมคือใครเนี่ย ตั้มใครบอกสมประสงค์ผมตีนะ ผมตั้มวราวุธครับผมเดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทย สวัสดีชั้น 1 สวัสดีชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 และตรงหน้าผมนี้ รวมถึงสวัสดีชั้นใต้ดินด้วยนะครับผม คงเดินกันอยู่ไม่รู้อะไรนะฮะวันนี้ดีใจมากๆนะครับผมโอ้โหงานที่เกี่ยวกับ เรื่องดูแลสุขภาพนี่มันเป็นหน้าที่ของผมจริงๆถ้าเรื่องเลเซอร์เนี่ย บอกเลยว่ายิงจนเส้นเลือดจะโผล่ขึ้นมาแล้ว บอกตรงว่าผมมั่นใจมากว่าผมเป็นเดอะสตาร์ที่หน้าแพงที่สุด ตรงนี้ หน้าตาพี่ไม่ดีหรอกแต่หน้าตาพี่แพงมาก พูดเลย นะ อ่ะวันนี้นะครับผม SRC นะครับผมให้ผมมามอบความสุขความสนุกเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกัน กับเพลงเพลงนี้ฮะ Yeah หน้าตาดีเสียงต้องดังด้วยเสียงมา พร้อมยังพร้อมยัง one two three come on เฮ้เฮ้เฮ้ ข้างหลังขอมือหน่อยมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันไม่รักเธอมาตั้งนาน เธอไม่คิดแต่ฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ในฝันเข้ากันไม่ยากเท่าไหร่ เธอจะร้อนแต่ฉันก็รักจะเย็นเป็นหนาวฉันก็รักถ้าเธอรักฉันจะมัดเธอไว้ด้วยใจ ถ้าเธอหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอพร้อมกัน ทุกคนมันรักเธอแล้วตั้งนาน แค่เดียวที่อยากจะเกี่ยวคนมาไว้ก่อน ใจ ตัวและใจ ไม่ให้รัก ไม่ให้สนฉันไม่สนก็เป็นเหตุผลของใจ พร้อมกันว่า ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอที่อยากให้เธอเผื่อใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ใจรักคงไม่ดีก็เธอทิ้งฉันเลยนะเธอชนะฉันก็ยอมหมดทั้งหัวใจ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมจะยอมมอบใจให้วันไหนจะไปคว้าแขนเลยเธอ ใครยกมือสูงและเด่นเดี๋ยวผมจะลงไปหามา เฮ้เฮ้เฮ้ เย้ สุดยอด ขออีกครั้งหนึ่งดังๆพร้อมกัน ว่า ทุกคนมันรอเธอมาตั้งนาน ครั้งเดียวที่อยากจะเกี่ยวเธอมาให้ก่อน ทั้งตัวและใจไม่ให้รัก ก็ไม่ให้สนแต่ ก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอที่อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ก็คนมันรอเธอมา ทั้งตัวและใจไม่ให้รักแต่ ก็ไม่ให้สนว่า ก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอที่อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี Yeah.